ก็แน่สวัสดีครับพี่น้องทุกคนไอ้เหี้ยวันนี้เราอยู่กับทีมงานนะ
สวัสดีครับน้องๆ
JACK KIY สตูดิโอทุกคนตากล้องแล้วก็คนแสดงวันนี้เรามีคลิปเราอ่ะมันคือ reaction มันจะเหมือนกับ ของแนวอื่นใช่ไหมไอ้เหี้ยจะมีคนถามว่าไอ้เหี้ยทำเหี้ยเสือกไอ้สัสเรามีคลิปจากทางบ้านมา ก็คือเป็นคลิปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พวกฮาๆก็คือผมขอไว้นานแล้ว2 สัปดาห์ตั้งแต่23 มีนาโอ้โหตอนเที่ยงไอ้เหี้ยแต่ยังไม่ได้เอามาทำสักทีเพราะว่าไม่ว่างตอนนี้เราก็จะมาดูไล่ดูคลิปกันโอเคตามนั้นพระเจ้าสร้างสรรค์ EP แรกเริ่ม โอเคมาเริ่มกันที่คลิปแรกกันก่อนเลยมาคลิปไหนดีวะ เอาคลิปไหนดี
เนี่ยอันนี้เริ่มแล้วเนี่ย
เพราะว่าอันไหน
เป็นคลิปที่สมัยพี่แจ็ค
อะไรเป็นคลิปที่สมัยพี่แจ็คแกยังไม่ได้ดังอะไรมากมายเลยมีโอกาสเล่นๆกับแกถามแกว่าทำอะไรอยู่แกอัดคลิปนี้ส่งมากูช็อตไปเลย
ตายห่าหมดแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูอัดตอนไหนวะไอ้สัตว์เลย เฮ้ยไฮไลท์มันอยู่คลิปนี้ กูเลยอยากชอบเลยเด็ก
เฮ้ยไม่ได้ นี่
กับแม่กูก็ชอบเลย
เฮ้ย กลัวไม่มีกตายกลัว
เฮ้ยเอาเฮ้ย
เฮ้ยกูจะเหลือกูมา ดูคลิปเด็กตีกัน
ยี่ใส่เสื้อเป็นเทนด้วย เฮ้ยเปิดก่อนเลยเฮ้ยเอาดิเอาดิ
เปิดแล้ว
ไม่สนับสนุนความรุนแรงนะฮะ
เอาดิ
โอ้
ดูความเป็นฮะ
เออ
ยเบอร์หนึ่ง
ไอ้
วันนี้
เหี้ยกางเกงจะถึงหัวเข่าอยู่แล้ว
ไปนะ
มันจะสู้ผู้ถือครองอเมทิกได้ไงวะ
เฮ้ยเสื้อฟ้าเข้ามาห้าม เอาเองเอา
อ้าว
เอา
ไถนาเลย
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งคุ้นๆนะอันนี้
อะไร มันดูจอใหญ่เลย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
เหี้ย
ใคร
เด้มาเป็นคลิปของจากน้องๆแสดงเลยดูด้วยนะครับ มาพี่จะดูนะฮะ
โอ้ย ว้าว19
วันนี้มีมายากล
มายากล เดี๋ยวดู กูว่ากูน่าจะรู้แล้ว
อืม
เฮ้ยได้อยู่
ได้อยู่มาคนต่อไปเลยดีด้วย คลิปจาก TikTok ใช่ไหมโอเคอย่างวะ
สวัสดีครับ ผมมีอะไรจะบอกครับ
ว่า
พ่อมึงตาย
เอาไอ้เหี้ย
ตัดเลย
โอเคต่อไปเลย <coughs> ดูเอาวีใครดูเอาไอ้
อันนี้อะไร มึง
พอดีเราไม่ดูคลิปเกมนะเราจะดูแบบว่าเป็นมีมคนแสดงหรือไม่ก็รุ่น
ไม่ดูลิงก์เลย น่าลิงก์น่ะมึงเลื่อนผ่านไปนะ
อะไรลิงก์จัดไปครับพี่
รักเลย เนี่ยมีรักเลยด้วย
อ๋อ พักเลย
แอบดูก่อนแน่ๆเลย
กูเคยแอบดูหรอวะ อ๋อเขาเป็นคอมเมนต์แรกๆเลยเนี่ยถ้าจำไม่ผิด อ้าวกวางตุ้งอีกแล้ว
คุณท่านคะข้าวต้มร้อนๆค่ะ
อ้าว
อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้
ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะหนูตั้งใจทำมาให้คุณท่านนะคะ
ฉันอยากกินอะไรที่อร่อยอร่อย เป็นคำสุดท้าย
คุณท่านอยากจะกินอะไรคะ
กวางตุ้งนี่เยอะมากเลยนะ
เดี๋ยวหนูทำมาให้
มีกวางตุ้งอยู่ในเพจ
ฉันอยากกินอะไรที่อร่อยอร่อย
อ้าวพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
มีบล็อกช้อยส์ไหมคะ
ไอ้เหี้ย
อ๋อ กวางตุ้งเหรอ ไม่มีหรอกหน้าด้าน
ฮะ
น่าใส่โทนี่ได้
แค่หน้ามัน หาทั้งตลาดก็ไม่มีหรอก
ฮะอะไรนะ
หน้าด้าน
ฮะอะไรนะ
โอเคไปดูสิ
ฉันจะหามันได้ที่ไหนล่ะคะป้า
กูว่าแม่งเป็นอะไรที่เสี่ยวมากเลยสัตว์ไปดูอย่างอื่นดีไหม
ไปตาม direction นี้
ไอ้เหี้ยกูอยากดูแบบบีมแบบแป๊บเดียว
พูดอะ
โอเคคลิปต่อมาเป็น อะไรนะ ทั้งขำทั้งสงสารอย่าแกล้งน้อง
เฮ้ย
โจรใช่ไหมไม่กูขอคลิปไม่ใช่ขอนี่
เฮ้ย
อะไรเนี่ยนี่ไง
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
คุณเอ้ยคิชิกัน
Hi, I'm Derek Barnes. Say goodbye to daily stains and dirty surfaces with new Kitchen Gun.
ที่ชิง กัน
This sink is filthy, but just 3 shots from Kitchen Gun,
มัน เคยเป็นบีมครั้งหนึ่งนะ
and it sparkles like
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
look how it cleans this greasy hob. Goodbye, grubby tiles. I love you, Kitchen Gun.
กูรักปืน
Rusty taps.
โอ้สะอาด
โอ้โห
You can even use it on the washing up.
ไอ้เหี้ย ยังยิงจานอีกเหรอ ไอ้เหี้ยเอ
ไม่ชิงกัน
แต่สะอาดนะ
้ย
Y la cosa suena ra. Scooby-Doo papá. Y el pum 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 pum.
เฮ้ย
Y el pum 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 pum.
น้องส่งให้กูดูเนี่ย
เฮียอะไรวะเนี่ย
โอเคว่าอันนี้น้องเขาส่งมาให้ by dad อะไร
I have $60. You don't even have a PlayStation 3 or 4 Xbox One
เฮ้ยกูเราสุด
or Xbox 360. I play whatever game I
โอ้กูเล่นได้ทุกเกมแล้วดูกูต้องการ
เอ๊ะเล่นได้ทุกเกม
โอ้
โอ้
ใครว่าพ่อไปไหนเฮียกระซิบ
พ่อมันแน่เลย
เฮ้ยทักมาพ่อมึงไง
<laughs>
GTR.
นี่มาแดกกู GTR
โอ้ GDI อ่ะ
พ่อกูมี GTR สัตว์
โอ้
โอ้ my god โอ้
ไอ้เหี้ย อะไรบัตแคปยู มันเหมือนเฮียอะไร นึงนะ
ไม่ ถ้าเป็นที่อย่างอื่นมันต้องเทหัวใจไงไอ้เหี้ยให้ขวด
โอเคสดชื่นอะไรวะ
โอ้โห
ไม่เท่าไหร่นะ
ชื่อเลย
มันก็แบบว่าเออ
โอ้โห
เหี้ยแว่นหลุดเลยสัส
โอเคตอนแรกนึกว่าเป็นเท่าไหร่ไงเออแต่ว่าตอนท้าย เหี้ยวะไอ้เหี้ยภาษาเหี้ยเลยเนี่ยเออดูไปก่อนเลย เหี้ย
โอ้โห โอ้โห เขียวเลยเหี้ย
โอเค
เขียวไอ้สัตว์
ก็ได้อยู่
อุ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ตลกตรงไหนเนี่ย มันมีอะไรตลกวะ
ก็น่ารักนะ
มึงไม่ลองดูให้จบก่อนเหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
มันเป็น
โอ้
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
มีที่อะไรเลยสัตว์จะดูดิ
ไอ้คลิปพ่อ
นี่ดีกว่าดูพ่อดีกว่า
กินแทบไม่ลงเลย
โอเคคลิปจากคุณอะไรก็ไม่รู้ชักแม่งไม่สนใจไปละสัตว์ดู
ไม่ใช่พ่อกู
คนไทยเหรอ เรามาดูอันนี้ดีกว่าอะไรไทย
โควิดโควิด
โควิด
อะไรวะ จีน
จีนโดนก่อนเลยตัดเกาหลี
ไอ้สัตว์
เหลืออะไรล่ะ
อิตาลี
อิตาลี อิตาลีที่น่าจะหนักสุด
ไปตัดนี่อย่างวะ
ไอ้เหี้ยเครื่องครับ
เอ้ย เอ้ยหมาพันธุ์อะไรอ่ะ
ไอ้มันพิการด้วยไอ้เหี้ย
เหี้ย อยากได้มีแบบเนี้ยเออมีฝรั่งอย่างเงี้ยเออมันปั่นไอ้เหี้ยว่าพวกเราแบบชอบดูมีฝรั่งมากกว่าคนไทยอ่ะเออ อะไรเนี่ย
คุณหวังไหมครับ ใช่ใช่ครับ แล้วคุณหวังสั่นๆนี่คืออะไรครับ มันหนาวครับ
ยูริวหลุดขำ
นึกว่าผีเข้าไอ้เหี้ย
ไก่แล้ววะ ไก่ที่นี่วะ มีแต่คลิปจาก TikTok นะมันโหลดง่าย โห มันไก่
Saya sedang bersama Ketua Organisasi yaitu Coach Fahri.
เออ ฝากไปดูเลย
Menurut Coach Fahri, bagaimana tanggapan
เฮ้ย คุณ
ดอลลาร์
PBB Mitra Karya 1 pada hari ini?
เอาดอลลาร์
ดอลลาร์
อันนี้ได้อันนี้ได้ไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
บอกว่าอย่าปลูกต้นกาดท่อมแต่ต้องขอโทษไว้ก่อนนะครับ
กระท่อม
ไอ้เหี้ย
เพราะว่าต้นกาท่อมของผมหลังเนี้ยมันเก่าแล้ว
เฮ้ยได้เฮ้ยได้
ผมปลูกมา 20 กว่าปีแล้ว
อันนี้ได้
คงไม่เป็นไรนะครับ
เราสายนี้ไง
ซึ่งปลูกไว้ตั้งแต่เริ่มมาอยู่บ้านนี้ใหม่ๆ เออีอาเอลอูเต้าแต่มองนกนิบหมดหน้าบ้านแลมาเรา ข้าวหน้าบ้านปุ๊บขวามือผม มีต้นมะเฟืองอ้ามโนตี
เฮียได้เฮียไม่ได้
วิน่ากินว่ะ
เฮียอะไรเนี่ย
แล้วต้นสะเดา นี่ก็ปลูกตอนมาอยู่บ้านนี้ใหม่ๆมีต้นยอดมันปู มีต้นใบเล็บครูด
โอ้ยพี่โชเล่พี่โชเล่
เสร็จแล้วเราก็ไปดูต้นไม้หลังบ้านกัน มะเฟืองหวาน อร่อยเริ่มจากต้นข่า ต้นละ ต้นปา ต้นกล้วย พี่น้องต้นสะเดาหลังบ้านนี่ใหญ่มาก
ไอ้เหี้ยมันมีเก่งเว้ย
บนต้นน่ะมีรังผึ้งหลวงด้วย
วันนี้ทำเก่ง
ต้นลูกชิง
ไอ้ได้
แต่มีหลายคนหาว่าผมเนี่ยปลูกต้นกาด นี่ก็ต้นใหญ่เหมือนกัน
เหี้ยได้ เลย
สามารถโหนได้เลยพี่น้อง
ไม่
ตะวันเริ่มมืดแล้วต้องขอโทษพี่น้องเข้าบ้านไม่ทันจริงๆผมลาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
โอเคครับก็ จบแล้วกับ reaction ฉบับ ช่อง JACK KIY กับพระเจ้าสร้างสรรค์ ก็ ดีเหมือนกันน้องๆส่งมาให้ก็ขอบคุณมากครับทุกคนก็เดี๋ยวถ้ามีอีกเราจะโพสต์อีกว่าอยากได้คลิปอีกแต่เดี๋ยวจะลองเจาะประเด็นอย่างอื่นแล้วแบบว่าแบบเป็นแนวแบกลงหรืออะไรประมาณนี้ ว่าจะทำนานแล้วแต่ไม่ได้ทำสักทีโอเคเราจบคลิปกันดีกว่า เดี๋ยวคอนเทนต์อะไรใหม่เรามากันอีกครับพี่น้อง ไปละจบสัตว์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ smilepay นะครับนะฮะเป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับเติมเกมนะครับเกมเว็บเกมออนไลน์อะไรเงี้ยมีรหัสเกมมาขายนะครับใครสนใจนะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะ เข้าระบบให้ทุกคนดูนะครับผมนี่ล็อกอินผ่าน Facebook ก็ได้นะครับผมหรือว่าจะล็อกอินผ่านอีเมลก็ได้เช่นกันแต่ส่วนผม ส่วนตัวผมชอบ ล็อกอินจาก Facebook นะครับผมนะโอเค เอาละครับผมก็มีหลายขั้นตอนเลยนะครับมีหลายช่องทางไม่เป็น Garena Razer TrueMoney AIS นะฮะไม่ว่าเราจะเติมเกมอะไรนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมาเล่นวงล้อให้ดูนะครับนะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องไปเติม เงินก่อน นี่ต้องไปเติมเงินในนี่เลย TrueMoney Wallet นะครับผมเดี๋ยวตัดภาพไปในโทรศัพท์เลยนี่มาแล้วนะครับผมแล้วก็สามารถเข้าไปที่โอนเงินแล้วก็เอาเบอร์หน้าเว็บเนี่ยมาใส่ ในโทรศัพท์ได้ไปเรียบร้อยนะครับผมนะโอเคแล้วกดโอนเงินนะครับแล้วจากนั้นก็กด โอนเงินนะฮะจากนั้นเราก็เข้ามาตรงนี้เลยนะครับผมเลขที่อ้างอิงนะครับผมแล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้เลยครับที่เราเขียนว่าเลขที่อ้างอิงนะครับ แล้วเราก็เข้าไปกดไปยืนยันเลยนะครับผมแล้วรอตรวจสอบสักครู่หนึ่งได้แล้วนะครับรอไม่นานไม่ถึง2นาทีก็ได้แล้วแล้วเข้ามาที่เกมวงล้อนะครับคลิปนี้แนะนำเลยนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสได้เยอะมากนะครับนี่เดี๋ยวเล่นให้ดูกันเลยนี่เป็นไงไม่ได้อะไรเลยนะครับผมมาต่อ มับนี่เป็นไงรอบที่2นั่น90 บาทต่อเลยนะครับผมนะ มันต้องมีได้มีเสียกันมากแต่เราตอนนี้ก็ได้กำไรแล้วจวันนี้ เป็นไง500 บาทน้องๆพี่ของจริงอยู่แล้วนะบอกเลยว่าสบายสบาย นี่ไม่50 บาทบอกแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วอย่างเงี้ยไม่ต้องทำอะไรแล้วสบายสบายมีเงินเติมเกมแล้วอย่างเงี้ยนะเนี่ยแล้วก็เอาโค้ดที่เหลือเนี่ยนะครับผมนะเอาเข้าไปเติมเกมได้จริงๆนี่เดี๋ยวเข้าไปเติมให้ดูนี่ตอนนี้มี10 บาทนะปลิ้งเป็นไงล่ะบอกแล้วว่า เงินเพิ่มอีก500 บาทเพราะว่าพี่ไปเติมแหละเมื่อกี้คือเข้าไปแล้วแต่โปรแกรมมัน ไม่รู้มันมีปัญหานะงั้นก็อย่าลืมเข้ามาเติมเกมกันเยอะๆนะในเว็บsmilepay นะโอเค